ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย ปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาก็ยังคงกล่าวมุ่งหมายการกลับมาแห่งปรมัตถธรรม เพื่อมาเป็นรากฐานของศีลธรรมต่อไปตามเดิม ตามหัวข้อที่เคยมีมาตามลำดับว่า ปรมัตถธรรมกลับมา โลกาสว่างไสว ปรมัตถธรรมหมดไปจิตใจมืดมน มัวเป็นกันแต่คนมนุษย์ก็ไม่มี ศีลธรรมดีคนก็กลายเป็นมนุษย์กันหมด ศีลธรรมถอยถด ต้องเพิ่มปรมัตถธรรม คนทำบาปกรรมเพราะโลกมันขาดสัมมาทิฏฐิ วันนี้ก็มีหัวข้อว่าคนมีสติ ย่อมดำริ โดยแนวแห่งปรมัตถ์ ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป ข้อแรกที่จะต้องพูดกันก็คือเรื่อง มีสติ คนจะมีสติ อย่างไร จะมีเมื่อไร คนจะต้องมีสติ อย่างน้อยที่สุดก็เมื่อมีผัสสะมากระทบ อันนี้เป็นหลักธรรมสูงสุดในพระพุทธศาสนา เมื่อมีอะไรมากระทบเป็นผัสสะไม่มีสติแล้วก็เป็นผัสสะมืดบอดผัสสะอวิชชา สิ่งต่างๆก็จะเป็นไปในทางผิดพลาด และคนจะต้องมีสติ เมื่อสิ่งแวดล้อม ทั้งโลกแวดล้อมเข้ามากระทบ เหตุการณ์ในโลกมากระทบคนต้องมีสติ หรือว่าคนต้องมีสติเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น จะเป็นปัญหาเฉพาะหน้าหรือปัญหาเรื้อรังก็ตาม คนเราต้องมีสติ มีสติ ดำริ โดยแนวอันลึกซึ้ง ของปรมัตถ์ คำว่าปรมัตถ์เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ มีผู้ มาขอร้องให้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าปรมัตถ์ ซ้ำใหม่อีกที เพราะในคราวที่แล้วมามีความขลุกขลัก ในการบรรยาย สำหรับคำว่าปรมัตถ์ปรมัตถ์นี่ บางคนถือเป็นคำคร่ำครึไปเสียแล้วก็มี สำหรับปัจจุบันนี้ขอให้ถือว่าคำว่าปรมัตถ์นั่นคือความคิดอันลึก หรือความหมายอันลึก หรือประโยชน์อันสูงสุด เรารู้กันเป็นหลักทั่วไปในหมู่คนไทยชาวพุทธว่าสัจจะหรือความจริงนั้นมีอยู่สองชั้น สมมติสัจจะ เป็นความจริงที่ผูกพันกันอยู่กับสมมติในโลก และปรมัตถสัจจะ คือความจริงอันอิสระไม่ผูกพันกันอยู่กับสมมติใดๆ เป็นความจริงลึกเป็นความจริงแท้และเป็นอิสระ หรือเพราะเป็นอิสระนั่นเองจึงไปได้ลึกหรือจริงแท้ เพื่อความเข้าใจในคำนี้ อาตมาจึงขอยกตัวอย่าง อย่างครั้งที่แล้วมา ว่าเรา จะมีความดีที่เราทำไว้เป็นโลงศพของเรา มีประโยชน์ที่เราทำไว้ในโลกเป็นป่าช้าของเรา คนมักจะหวังว่าจะมีโลงศพสวยงามไปเช่าเอาที่วัดเป็นโลง ศพสลักปิดทอง อย่างนี้ อาตมาคิดว่า มันยังไม่ ถึงขั้นปรมัตถ์ เราจะต้องมีโลงศพคือความดีที่เราทำไว้และมีประโยชน์ที่เราทำไว้ในโลกเป็นป่าช้า สำหรับฝังศพของเรา เดี๋ยวนี้เรายังจะต้องนึกถึงคำว่าปีใหม่ปีใหม่ ปีใหม่ อย่างสมมติ ก็สวนเสเฮฮากันไปตามเรื่องและดูจะกินเหล้ากันมากกว่า เพื่อต้อนรับปีใหม่ เราจึงกำลังทำอะไรผิดๆ จนมันไม่ใหม่ สู้หัวเผือกหัวมันใต้ดินก็ไม่ได้ปีใหม่มันใหญ่กว่าปีเก่ามันดีกว่าปีเก่ามันมากกว่าปีเก่า เราจะต้องมีปีใหม่โดยปรมัตถ์ คือมีศีลธรรม มาก ขึ้นกว่าปีเก่า มากเท่าไร ควรจะมากเท่ากับจำนวนพระเครื่อง ที่เราสร้างกันขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกเดือนทุกปี สร้างมากเท่าไรเราควรจะมีศีลธรรมมากเท่านั้นปีจึงจะเป็นปีใหม่ หรือในระยะปีใหม่นี้ก็ยังเป็นวันเด็ก เราจะต้องมีเด็กที่น่ารักกว่าปีเก่า จะมีเด็กที่ปลอดภัยแก่ชาติของเรายิ่งกว่าปีเก่า เพราะว่าเด็กๆนั่นคือผู้สร้างโลกอุดมคติของเด็กคือผู้สร้างโลก เพราะว่าโลกในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับพลเมืองแห่งสมัยนั้น พลเมืองแห่งสมัยนั้นก็คือเด็กๆในวันนี้เพราะฉะนั้นเด็กๆในวันนี้คือผู้สร้างโลกในวันข้างหน้า อุดมคติของเด็กก็คือผู้สร้างโลกนั่นเอง ไม่ต้องเชื่อตามใครเรามองเห็นได้เอง ถ้าเด็กของเราดีโลกในอนาคตก็ดี เราจึงนึกถึงข้อนี้ให้มันเป็นปรมัตถ์ ว่าเด็กนั่นแหละคือพระเจ้าผู้สร้างโลกและเห็นได้ชัดจริงโดยไม่ต้องเชื่อตามคำกล่าว ซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ เราจะฉลองสองร้อยปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นั่นก็ขอให้เป็นไปโดยปรมัตถ์ นั่นคือว่าให้เราสมัยนี้มีศีลธรรมดี พอที่จะอวดบรรพบุรุษเมื่อสองร้อยปีมาแล้วได้ ต้องมีความเป็นอยู่ภายในบ้านเมืองดี แต่ละคนมีศีลธรรมดีไม่เต็มไปด้วยอาชญากรรมหรือยุงอย่างนี้เป็นต้น นี่ฉลองสองร้อยปีโดยปรมัตถ์ควรจะเป็นอย่างนี้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นก็ต้องดูสภาพที่ไม่มีปรมัตถ์ ถ้าไม่มีปรมัตถ์ ศีลธรรม จะดีขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีปรมัตถ์คือความรู้ที่ลึกที่ซึ้งที่จริงแล้วคนก็มัวแก้ปัญหากันแต่ที่ปลายเหตุ ไม่มีปัญญาที่มองเห็นต้นเหตุอันแท้จริง คิดดูให้ดีว่าเราตะโกนกันลั่นไปว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตย ของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชน ถ้าประชาชนไร้ศีลธรรมแล้วจะเป็นประชาธิปไตยชนิดไหน จะเป็นประชาธิปไตยที่ทำลายประชาชนนั่นเอง ช่วย พิจารณาดูให้ดีว่าของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนนั่น มันได้แต่ประชาชนที่มีศีลธรรมเท่านั้น การที่เรา มีปัญหา ทางอาชญากรรมมากนี่เพราะอะไร เพราะเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าเพราะศีลธรรมไม่ดี อาตมาเห็นว่าเพราะศีลธรรมไม่ดีจึงมีปัญหาเกี่ยวกับอาชญากรรม เศรษฐกิจจะดีวิเศษไปอย่างไรถ้าคนไม่มีศีลธรรม โลกก็ยังเต็มไปด้วยอาชญากรรมแม้ว่าฝนจะตกลงมาเป็นทองคำดังที่กล่าวแล้ว เราไม่มีปรมัตถธรรม มัวแต่ให้อะไรกินโดยไม่แก้ไขต้นเหตุที่ทำให้ไม่มีอะไรกิน ทำไมเขาจึงไม่มีอะไรกินอะไรเป็นต้นเหตุ ทำไมเราไม่ช่วยกันแก้ไข สิ่งนั้นมัวแต่ให้อะไรกิน <laughs> มันก็ต้อง ทำให้นอนรอคอยรับการช่วยเหลือ เรื่องอบายมุขก็ดีเรื่องเฮโรอีนก็ดี ให้เขาเลิกเลิกแล้วเอาอะไรมาแทน ถ้าไม่มีอะไรมาแทนเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องกลับไปอบายมุขหรือเฮโรอีนกันอีก เราต้องมีความสุขชนิด ที่มาแทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความสงบสุขในทางจิตใจอันเกิดจากสมาธิเป็นต้น ถ้าคนของเรารู้จักทำจิตให้เป็นสมาธิมีความสุขอย่างยิ่งความสุขที่ยิ่งกว่าอบายมุข ยิ่งกว่าเฮโรอีน เอาสิ่งนี้มาให้เขา เขาเลิกอบายมุขเลิกเฮโรอีนแล้วก็มาอยู่กับสิ่งที่แทนนี่เขาก็ไม่ย้อนกลับไปหาอบายมุข หรือเฮโรอีนกันใหม่ เราไม่รู้จักสิ่งที่จะมาแทนอบายมุขหรือเฮโรอีนที่ให้เขาเลิก จะต้องคิดในข้อนี้กันให้ดีๆไม่รู้ปรมัตถ์แล้วก็ไม่รู้จักเศรษฐีสองประเภทเศรษฐีมีอยู่สองประเภท คือเศรษฐีให้ กับเศรษฐีเอา เศรษฐีให้นั่นเขาผลิตอะไรมากๆกินแต่พอดีเหลือก็ให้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  นี่เรียกว่าเศรษฐีให้ อีกชนิดหนึ่งเป็นเศรษฐีเอาจะทำอะไรก็เพื่อเอาเพื่อรวบรัดเอาเพื่อรวบรวมเอาเพื่อขูดรีดเอานี่เป็นเศรษฐี เอา ท่านไปเรียกชื่ออย่างไรก็ได้แต่ให้รู้ว่ามันมีอยู่สองชนิดคือเศรษฐีให้กับเศรษฐีเอา เรามักจะเรียกเศรษฐีเอาว่านายทุน เราไม่ต้องคิดร้ายต่อเขา เราแก้ไขเศรษฐีเอาให้กลายเป็นเศรษฐีให้ อาตมาชักชวนเยาวชนที่เข้าป่าว่าออกมาออกมา มาช่วยกันเผยแผ่ศีลธรรม เศรษฐีเอาก็จะกลายเป็นเศรษฐีให้โดยไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฟันอะไรกัน เด็กๆของเราเยาวชนของเราอ่านคัมภีร์มาร์กซิสมมากเกินไปมากเกินไป จนเกลียดพุทธศาสนา ซึ่งเขาอ่านน้อยกว่าคัมภีร์มาร์กซิสม เขาเกลียดพุทธศาสนาเขาเข้าป่า ใคร ทำให้เขาเข้าใจว่าพุทธศาสนาล้าสมัย สองพัน ปีแล้วไม่ช่วยโลกได้เป็นเครื่องถ่วงความเจริญ คนเหล่านี้ศึกษากันอย่างนี้รู้เรื่องทั่วโลก แต่ว่าในตัวเองมีผีกี่ตัวก็ไม่รู้ ในตัวเองมีผีอยู่สองสามตัว คือโลภะโทสะโมหะกลับไม่รู้ และยังช่วยกันเผยแผ่สิ่งที่ส่งเสริมผี สื่อมวลชนหลายๆชนิด เผยแผ่สิ่งที่ทำให้เยาวชนของเรามีจิตตกต่ำและมากเกินไป นี่มันส่งเสริมผีให้มากขึ้น มีอะไรอะไร ที่ ประกาศว่าเด็ก อายุต่ำกว่าสิบห้าปีไม่ให้ดูอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปี ไม่ให้ดู นี่หมายความว่าผู้ใหญ่มีอะไรที่เลวร้ายที่ต้องซ่อนเร้นดูกันแต่หมู่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อย่างนี้จะทำเด็กให้ดีได้อย่างไรเพราะเป็นคนไม่ตรง ยังมีอะไร ซ่อนเร้น เราจะต้องเลิกกันเสียให้หมดเลิกกฎเลิกระเบียบเลิกอะไรที่ทำให้ต้องมีแยกกันอย่างนี้เสีย กฎระเบียบที่คุ้มดีคุ้มร้ายอย่างนี้เลิกเสียให้หมด อย่ามีอะไรที่ดูได้แต่ผู้ใหญ่เด็กๆดูไม่ได้ ผู้ใหญ่ต้องเป็นคนเปิดเผย เมื่อพูดถึงเด็กแล้วอาตมาคิดว่าจะมีประโยชน์มากทีเดียวถ้าเราจะเปรียบเทียบเด็ก สองชนิดหรือเด็กสองรุ่น คือเด็กรุ่นใหม่กับเด็กรุ่นเก่า เด็กรุ่นใหม่นี่ นักเรียนก็ควงคู่กันระหว่างเพศ เด็กนักเรียนสมัยนี้ กินเหล้า ตั้งแต่ชั้นมัธยม เด็กชอบไว้ผมเซิงเหมือนกับเงาะ เด็กเขาชอบนุ่งกางเกงคาวบอย ในห้องเสบียงรถไฟเด็กๆก็ไปแทรกแซงเต็มจนผู้ใหญ่เกือบจะไม่มีที่นั่ง เขา มาบ้านได้เงินจากพ่อแม่กลับไปวิทยาลัย ชวนกันเข้าไปในห้องเสบียงทั้งเด็กหญิงเด็กชายเป็นคนเมาไม้กันผู้ใหญ่แทบจะไม่มีที่นั่ง ในสถานเริงรมย์ทั้งหลาย มีเด็กนักเรียนมาก ทั้งที่มีสารวัตรนี่เด็กรุ่นใหม่ เครื่องวัด ว่าเป็นอย่างไร นี่เด็กรุ่นเก่า ขออภัยที่จะต้องพูดไปตามที่อาตมาเคยเป็นเด็กรุ่นเก่ารู้เห็นอยู่ เด็กรุ่นเก่าเป็นเด็กวัดเด็กอยู่วัดไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยไม่ได้นั่งเรียนในตึกที่สวยงาม เรียนที่โรงฉันที่ผุผุพังพังจนจะพังอยู่แล้ว พระเลิกฉันแล้วก็ใช้เป็นที่เรียนของเด็ก เด็กรุ่นเก่าจะต้องถากหญ้า เป็นประจำทุกวัน มีไม้สำหรับไถหญ้า <coughs> เด็กรุ่นเก่าจะต้องตักน้ำเวรที่นอกชานมีตุ่มเป็นแถว เด็กจะต้องมีเวรตักน้ำเด็กโตก็คนเดียวเด็กเล็กก็หลายคนหน่อยมีป้ายกระดาน สำหรับส่งกันเมื่อชุดนี้ตักเต็มแล้วก็เรียกชุดที่จะรับต่อไปมาดูแล้วก็ยื่นป้ายให้ เด็กต้องเดินปิ่นโตทุกวันเด็กต้องรับใช้พระเณรต้องรับใช้แม้กระทั่งเณร ถ้าเณรใช้ทำอะไรไม่ได้ก็ไปฟ้องอาจารย์ เด็กก็จะต้องถูกตี เด็กๆจะต้องไปหาดอกไม้ตอนเย็นมาเสียบแล้วถวายพระ พอค่ำลงพระจะได้ใช้ดอกไม้นี้ทำวัดสวดมนต์ เด็กจะต้องนวดอาจารย์ นวดอาจารย์นี่เป็นการศึกษา พลอยได้ เพราะว่าถ้านวดไปพลางอาจารย์ก็จะเล่าเรื่องที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังไปพลางมันก็เป็นการศึกษาพร้อมกันไป เด็กทุกคนต้องทำสวนครัวมีส่วนของตน ที่ต้องมีอะไรมาถวายพระในโรงฉันเป็นส่วนของตน เด็กๆจะต้องปฏิบัติที่โรงฉัน ต้องล้างจานต้องเก็บกวาดนี่มันจะ สร้างจิตใจเด็กนี้อย่างไรขอให้ไปลองคิดดู ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงการศึกษา ของเด็ก ของเยาวชน การศึกษานั้นมีการเรียนหนังสือมีการเรียนอาชีพและเรียนการเป็นคนมีอยู่สามชนิด เรียนหนังสือเรียนอาชีพเรียนการเป็นคนคือเรียนศีลธรรม สามอย่างนี้อย่างไหนจำเป็นกว่าสำคัญกว่ารีบด่วนกว่า อันไหนถ้าขาดไปแล้วทำให้มนุษย์แหว่งหรือด้วน <laughs> ไม่น่าดู อาตมาเห็นว่าเราควรเรียนศีลธรรมคือเรียนความเป็นคนนั่นนะควบคู่กันไปกับเรียนหนังสือหรืออาชีพ เด็กอนุบาลเรียนเรื่องแม่มีคุณอย่างไรก่อนเรียนหนังสือ อนุบาลบางโรงเรียนเรียนถึงภาษาต่างประเทศแต่ก็ไม่รู้ว่าแม่นี่คืออะไรโตขึ้นก็เป็นผู้ทำให้แม่น้ำตาไหล ท่านจะเลือกเอาอย่างไหนถ้าพลเมืองของเรามีศีลธรรมไม่รู้หนังสือ กับรู้หนังสือแต่ไม่มีศีลธรรมท่านจะเลือกเอาอย่างไหนช่วยกันคิดดู การศึกษาเรารับมาจากประเทศนอกโดยไม่ดูผลแห่งการศึกษาของประเทศนั้นๆว่าเขามีศีลธรรมอย่างไร เขาเป็นโรคประสาทกันกี่เปอร์เซ็นต์มีอาชญากรรมทุกกี่นาทีมีการข่มขืนสตรีทุกกี่นาทีในประเทศนั้นๆ ที่เรารับเอาการศึกษาของเขามาดังนี้เป็นต้น เราไม่มองดูความเหมาะสมของตัวเราเองรับเอาการศึกษามาผิดพลาดจึงทำให้ เกิดปัญหาใหญ่หลวงขึ้นมาทำลายเลือดเนื้อแห่งความเป็นพุทธไปเสียจนหมดสิ้น ปัญหาทุกอย่างทุกประการในโลกทั้งโลกเกิดมาจากความขาดศีลธรรม ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนถือศาสนาไหนเมื่อขาดศีลธรรมแล้วจะสร้างปัญหา ที่เราประสบอยู่ในบัดนี้ก็คือปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการผลิตการบริโภค พูดกันไม่รู้เรื่อง ปัญหาการเมืองปัญหาการปกครอง ปัญหาสังคม ปัญหาเคหกิจ ปัญหาอนามัยแม้แต่ปัญหา อุบัติเหตุ ทำให้คนพิการ นี้ก็เกิดมาจากความไม่มีศีลธรรม เราเรียกร้องให้สามัคคีกันไม่สำเร็จเพราะคนมันขาดศีลธรรม ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่สมบูรณ์เพราะคนมันขาดศีลธรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทำไม่ได้เพราะคนมันขาดศีลธรรมการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมทำไม่ได้เพราะคนมันขาดศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมเพียงอย่างเดียวปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร อาตมา ดูหนังสือที่เขาพิมพ์ขึ้นมาชุดใหม่ๆนี่ ยังมี ภาพถ่ายเป็นหลักฐานว่าวัฒนธรรมเก่าแก่ หรือว่าศีลธรรมเก่าแก่มันเหลืออยู่ในหมู่ชาวป่า ที่ยังไม่พบแสงแห่งอารยธรรมสมัยใหม่ หญิงสาวยังเปลือยกาย มีพวงใบไม้แขวนข้างหน้านิดหนึ่งข้างหลังนิดหนึ่ง เขาไปป่าไปบนภูเขาไปเก็บหญ้าเก็บผักเก็บมาบ้านทั้งไปทั้งมาไม่มีใคร รังแกไม่ถูกข่มขืน คนในเมืองหลวงนี่เป็นอย่างไร ในเรื่องของการข่มขืนสตรีมันน่าละอายไหม หญิงสาวเฝ้าไร่คนเดียวเดี๋ยวนี้จะหาดูไม่ได้อีกต่อไปซึ่งเมื่อก่อนเป็นของธรรมดา นี่คือปัญหาที่เกิดมาจากความตกต่ำของศีลธรรม เป็นความเลวร้ายของมนุษย์นั่นเอง ขอให้นึกถึงว่าปัญหาทุกชนิด มันเกิดมาจากความไม่มีศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แม้แต่ปัญหา วางหาบ ขายของบนทางเท้าจนเดินกันไม่ได้นี่เป็นปัญหาที่จะเรียกว่า ตามเหลือประมาณขี้ผงเหลือประมาณมันก็ยังมีปัญหาเพราะว่าไม่มีศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมแล้วมันไม่อาจจะประกอบอาชญากรรม อย่างที่เขาถือหลักว่า ขอทานดีกว่าเป็นขโมย ซึ่งจะมีอยู่มากในประเทศอินเดียที่ถือหลักว่าขอทานดีกว่าเป็นขโมย เพราะศีลธรรมมันอยู่ในสายเลือดมันจึงเกิดความคิดว่าขอทานดีกว่าเป็นขโมย ในประเทศเรา ชาวพุทธเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าขอช่วยกันพิจารณาใคร่ครวญดูด้วยจิตใจที่เป็นธรรม อาตมาจึงเห็นว่าสิ่งเดียวที่เราต้องสนใจกระทำกัน ให้ถึงที่สุดก็คือการกลับมาแห่งศีลธรรม ศีลธรรม จะ แน่นแฟ้นมั่นคงก็เพราะมีรากฐานนั่นคือ ปรมัตถธรรม เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันเพราะไพเราะ ว่าปรัชญาแห่งศีลธรรม วิชาที่เรียกกันว่าอิทธิก หรือจริยศาสตร์ หรือเรียกกันอย่างเพราะๆอื่นๆนั่นคือ ปรมัตถะ ของศีลธรรม ศีลธรรมหรือ morality นั่น มันเป็นตัวระบบการปฏิบัติ การปฏิบัตินั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรจะตั้งอยู่ได้ดีอย่างไรบนรากฐานอะไรก็คือบนรากฐานของปรมัตถธรรม ซึ่งเดี๋ยวนี้เรียกว่าปรัชญาของศีลธรรม เรามีระบบศีลธรรมสำหรับปฏิบัติมีระบบปรัชญาของศีลธรรมเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติ ศีลธรรมนั้นจึงเป็นไปด้วยดี ในที่นี้อาตมาเรียกว่าปรมัตถธรรม มีอรรถอันลึกเป็นความคิดอันลึกหวังผลอันลึกนี่จะต้องมีมา สำหรับเป็นรากฐานของศีลธรรม นี่ก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมา หลายครั้งมาแล้ว มีคนกล่าวหาว่า พูดรุนแรงบ้างพูดไม่น่าฟังบ้างพูดนอกคอกไปบ้าง อาตมาก็จนใจ มันทำอย่างอื่นไม่เป็นมันทำเป็นแต่อย่างนี้มันก็พูดตรงไปตรงมา แต่ว่าไม่นอกคอกของศีลธรรม จะต้อนคนเข้าคอกของศีลธรรมฟังดูมันก็รุนแรง มันเป็น พื้นเพแห่งจิตใจที่ว่าพูดอะไรให้ไพเราะไม่ได้ พูดเพราะไม่มีพูดดีไม่เป็น เพราะมันเป็นนิสัยสันดานอย่างนี้ อาตมาจะเป่าสังเลี่ยมเงินเลี่ยมทองให้ไพเราะให้ไพเราะนั้นไม่ได้ เพราะเป่าเป็นแต่อูฐเขาควายอูฐเขาควาย บางทีผู้ฟังบางคนจะไม่ทราบว่าอะไร คือมันแตร เขาสัตว์ แตรที่ทำโดยเขาสัตว์ คนโบราณเขาใช้เป่า บ้านเราก็ชาวประมงเป่าเรียกคนมาซื้อปลา คนเลี้ยงสัตว์ทางตะวันตกเขาก็เป่าแตรเขาสัตว์สำหรับประโยชน์แก่การเลี้ยงสัตว์ นี่เราเรียกว่าอูฐเขาควาย อาตมาเป่าเป็นแต่อูฐเขาควายเป่าสังอันไพเราะโหยหวนอย่างในพิธีต่างๆนั้นทำไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องขออภัย ถ้ามันพูดรุนแรงหรือมันตรงไปตรงมา มากเกินไป อาตมาสำนึกตัวว่าเป็นเพียงทาส ผู้รับใช้พระพุทธองค์ คนในระดับทาสเนี่ยมันก็ต้องพูด อย่างเป่าอูฐเขาควาย เป่าสังอันโหยหวนนั่นทำไม่เป็น แต่ถึงอย่างไรเจตนาบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ต่อสู้ทุกอย่างทุกประการเพื่อความมีอยู่ของพระธรรมของพระศาสนา ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราพุทธบริษัททั้งหลายจะต้องรักษาให้มีอยู่ สำหรับเป็นเครื่อง ก่อให้เกิดประโยชน์สุขประโยชน์สุขเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดาและมนุษย์ เราจะต้องช่วยกันสุดความสามารถให้ธรรมะยังอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในรูปของศีลธรรมที่จะคุ้มครองมนุษย์เรา ถ้าจะให้มีกำลังมากมีรากฐานอันมั่นคงต้องมีปรมัตถธรรมดังที่ยกตัวอย่างมาแล้วข้างต้นนั่นแหละเป็นรากฐาน ในที่สุดนี้ขอร้องให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงได้สนใจในพระธรรม ทั้งในส่วนที่เป็นศีลธรรมและปรมัตถธรรม
เมื่อจะดำริอะไร ก็ขอให้ดำริไป โดยแนวแห่งปรมัตถธรรม ซึ่งเป็นความถูกต้องอย่างยิ่ง และศีลธรรมก็จะสมบูรณ์ จะสามารถ แก้ปัญหาทุกชนิด ได้ และแก้ได้ถึงรากฐานอันลึกสุดไม่มัวแก้อยู่แต่ที่ปลายเหตุ มันเป็นการแก้ในระดับของปรมัตถธรรม อย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาเลย
ขอท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม จงได้ปรับปรุงขยับขยายสิ่งที่เรียกว่าธรรม ให้สูงขึ้น ตั้งแต่ศีลธรรมขึ้นมาจนถึงปรมัตถธรรม ดังนี้ และขออย่าได้โกรธอาตมาว่าพูดตรงๆเหมือนกับการเป่าอูฐเขาควายเพราะว่าทำอย่างอื่นไม่เป็น ก็จำเป็นที่จะต้องเป่าอูฐเขาควายเรื่อยๆไป จนกว่ากองการวิทยุกระจายเสียงเขาจะห้ามไม่ให้พูดให้เลิกพูดกันเสียทีมันก็คงจะจบกันลงในวันนั้น ในบัดนี้ยังขออภัยที่จะพูดอะไรตรงๆผู้มีสติย่อมดำริโดยแนวแห่งปรมัตถธรรม มีสติสัมปชัญญะ เช่นเดียวกับที่เราเดินไม่ตกล่องเราเดินไม่สะดุดก้อนอิฐก้อนหิน เรา มีสติที่จะ กินข้าวทางปาก ไม่ขาดสติ จนใส่ที่ จมูก <laughs> เป็นต้น เพราะว่ามันขาดสติ เราจะต้องมีสติ ดำริโดยแนวแห่งปรมัตถ์ที่ถูกที่จริงที่ยิ่งลึกซึ้งถึงที่สุดปัญหาก็จะหมดไป ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นผู้ มีสติดำริโดยแนวแห่งปรมัตถธรรมแล้ว มีความเป็นอยู่เป็นผาสุกทุกทิพาราตรีกาลเทอญ